เรียนท่านประธานในพิธี ท่านคณะผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษาทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันคุณครูกนกอรศรีปัญญา ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้เป็นตัวแทนของแผนกวิชาภาษาต่างประเทศ มาเป็นวิทยากรในส่วนของการเตรียมตัวในการสอบวัดระดับทักษะภาษาอังกฤษตามมาตรฐานสากลค่ะและในวันนี้นะคะตามบริบทวันนี้ที่เราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการสอบระดับทักษะภาษาอังกฤษตามมาตรฐานสากลแบบ TOEIC เป็นอย่างไร TOEIC ค่ะ ย่อมาจาก Test of English for International Communication นะคะ เป็นการสอบวัดระดับความรู้ภาษาอังกฤษสำหรับผู้ต้องการสมัครงานค่ะ นิยมเรียกสั้นๆว่า TOEIC นั่นเองค่ะ สอบที่ประเทศไทยนะคะ เป็นข้อสอบวัดทักษะการอ่านและการฟังภาษาอังกฤษ โดยศูนย์สอบ ซี พี เอ Thailand ค่ะ มาจาก Center for Professional Assessment Thailand นั่นเองค่ะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี พี เอ ไทยแลนด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับประโยชน์ในการสอบ TOEIC นะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ในส่วนของ Admission Premium เราได้กล่าวไว้ว่านะคะ แค่มี TOEIC ชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนยังไงค่ะ เรามาดูกันนะคะ ก็คือในองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ก็นำคะแนน TOEIC นั้นมาใช้ในการสอบเทียบนะคะ หรือเลื่อนขั้นเงินเดือนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานทูตสหรัฐอเมริกานะคะ ธนาคารกสิกรไทย Honda การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ หรือแม้กระทั่งเครือ เอส ซี จี ในส่วนของอุตสาหกรรมบริการต่างๆ ต่อไปค่ะ เรามาไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ นั่นก็คือ TOEIC แบ่งออกเป็นกี่ส่วน มีอะไรบ้างนะคะ เจ็ดส่วนค่ะ ส่วนย่อยนะคะก็คืออยู่ในส่วนของเอเป็นข้อสอบการฟังและข้อสอบการอ่านนะคะค่ะสำหรับข้อสอบ TOEIC นะคะ แบ่งออกเป็น เจ็ด part ย่อยนะคะ โดย สี่ part แรกเป็นข้อสอบการฟัง และ สาม part หลังเป็นข้อสอบที่เกี่ยวกับการอ่านและหลักไวยากรณ์ คะแนนทั้งหมดจะมี สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนนในส่วนของ part listening ค่ะ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ มี สี่ part ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ ในส่วนของการอ่านค่ะ การอ่าน สาม part นะคะ มีทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบห้า คะแนน ใช้เวลา เจ็ดสิบห้า นาทีค่ะ มีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ในส่วนของเนื้อหาการสอบมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้ได้คะแนน ห้าร้อยห้าสิบ บวกบวกนะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะก็สามารถเข้าไปค้นคว้าเพิ่มเติมตาม list ที่รวบรวมมาให้นี้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Human Resources Communications and Technology หรืออยู่ในส่วนของ Purchase Research and Development Entertainment Business News Culture Media หรือแม้กระทั่ง Health ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในส่วนของ part การฟังนะคะ หรือ listening test ค่ะ ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ part นี้จะมีทั้งหมด หก ข้อค่ะ เป็นการฟังบรรยายรูปนะคะ ว่าคำบรรยายตรงกับรูปภาพมากที่สุดคือข้อใดค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ
Listening Test. In the listening test, you will be asked to demonstrate how well you understand spoken English. The entire listening test will last approximately forty-five minutes. There are four parts and directions are given for each part. You must mark your answers on the separate answer sheet. Do not write your answers in your test book. Part one. Directions. For each question in this part, you will hear four statements about a picture in your test book. When you hear the statements, you must select the one statement that best describes what you see in the picture. Then find the number of the question on your answer sheet and mark your answer. The statements will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Look at the example item below. Now, listen to the four statements. A,
They're leaving the room.
B,
They're turning on the machine.
C,
They're standing near the table.
D.
They're reading the newspaper.
Statement C
They're standing near the table.
is the best description of the picture, so you should select answer C and mark it on your answer sheet. Now, part one will begin.
จะเป็นตัวอย่างในส่วนของคำสั่งนะคะ part listening ค่ะ ว่าเบื้องต้นนะคะ เขาจะเปิดอะไรบ้างค่ะ ต่อไปกันนะคะสำหรับ part one photographs
Sheet. Now part one will begin.
Number one. Look at the picture marked number one in your test book. A.
He's clearing off the desk.
B.
He's emailing a friend.
C.
He's putting up notices on the wall.
D.
He's sitting in front of the fax machine.
ค่ะ ให้นักเรียนดูรูปนะคะ แล้วเขาก็จะมีเวลาให้เราคิดโดยประมาณ เจ็ด วินาทีนะคะ ถึง สิบ วินาทีในการคิดตอบคำถามนะคะ ว่าเขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ลองดูซิว่าภาพนี้ตอบอะไรนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นการทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่านักเรียนตอบว่าอะไรดีคะ ฟังอีกรอบหนึ่งดีกว่า
Now part one will begin.
Number one. Look at the picture marked number one in your test book. A.
He's clearing off the desk.
B.
He's emailing a friend.
C.
He's putting up notices on the wall.
D.
He's sitting in front of the fax machine.
ข้อไหนดีคะ ข้อแรกเราฟังสองรอบเนาะ อ่ะ ดูคำตอบนะคะ อ่า ตอบ he's sitting in front of the fax machine อ่า ตัวอย่างที่สองค่ะ part two นะคะ question response นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อค่ะ part นี้ผู้สอบนะคะจะฟังคำถามหนึ่งคำถาม และจะได้ฟังคำตอบ สาม ตัวเลือก โดยผู้สอบจะต้องเลือกคำตอบที่เข้ากับคำถามมากที่สุดค่ะ เรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
Part two. Directions. You will hear a question or statement and three responses spoken in English. They will not be printed in your test book and will be spoken only one time. Select the best response to the question or statement and mark the letter A, B, or C on your answer sheet. For example, you will hear,
Where is the meeting room?
You will also hear A,
To meet the new director.
B,
It's the first room on the right.
C.
Yes, at two o'clock.
The best response to the question
Where is the meeting room?
is choice B.
It's the first room on the right.
So B is the correct answer. You should mark answer B on your answer sheet.
ตัวอย่างในส่วนของ part ที่สามนะคะ เป็นในส่วนของ conversation แบบรวดเร็วเลยนะคะ เพื่อเป็นการกระชับเวลานะคะ part นี้ เราจะได้ฟังบทสนทนาระหว่าง สอง คนหรือ สาม คนนะคะ บทสนทนาจะยาวประมาณ สี่ถึงห้า ประโยคนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังตัวอย่างกันเลยค่ะ
Questions forty-one through forty-three refer to the following conversation.
Hi, Carlos. Do you know where I can catch the bus that goes to Sherwood Avenue? I'm meeting a friend who lives there after work.
Oh, sure. It's the number twelve bus, and you can catch it right across from the office, at the corner of Elm and Hudson. But why aren't you taking your car?
Well, it's a long story, but my car's air conditioner stopped working, so I had to take it in to be fixed. It won't be ready until tomorrow.
Number forty-one. What is the woman planning to do after work? Number forty-two. What information does the man provide? Number forty-three. What problem does the woman mention?
ค่ะในส่วนนี้เราก็จะได้ยินนะคะ เพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ตั้งใจฟังนะคะ ให้ตั้งใจฟังนะคะ ในส่วนนี้ปกติแล้วจะไม่มี transcript ให้นะคะ ก็อันนี้เป็นในส่วนของการฝึกก่อนสอบก็แล้วกันนะคะอ่ะเรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันดีกว่าว่า นักเรียนนักศึกษานั้นลองฟังลองทำดูแล้วตอบว่าอะไรกันค่ะ The best answer is ค่ะ ถ้าไม่ถูกนะคะก็ให้ฝึกกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฟังแล้วฟังซ้ำฟังแล้วฟังเล่านะคะ มาดู part four กันค่ะ เป็น short talks นะคะ part นี้ก็จะคล้ายคลึงกันกับ part สามนะคะ แต่จะเป็นการพูดคนเดียวประมาณ สี่ถึงห้า ประโยคค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
Questions eighty-nine through ninety-one refer to the following radio announcement.
Hello, X P A radio listeners. This is Meg Williams with news of events around the local area. This weekend, the Hartman Medical Clinic is hosting a health and wellness fair. There will be activities for the whole family, including cooking demonstrations and children's games, plus lots of information about diet and exercise. And doctors from the clinic will be offering eye examinations. They've reduced the cost for the eye exams, so this is a good time to have your vision checked. You'll need an appointment, though. If you're interested, be sure to visit the Hartman website at w w w dot hartman dot com to sign up.
Number eighty-nine. What is the announcement about?
Number ninety. What will be offered at reduced cost? Number ninety-one. According to the announcement, why should listeners visit the Hartman website?
นะคะ part สี่ผ่านไปนะคะสำหรับ conversation นะคะ ก็จะได้ฟังกันยาวๆนะคะ แล้วก็ตอบทั้งหมด สาม ข้อค่ะ ให้เราตั้งใจฟังนะคะ การตั้งใจฟังแล้วเราก็จะได้คำตอบที่เยอะขึ้นค่ะ part ห้าค่ะ จะเป็นในส่วนของ incomplete sentences part หกนะคะ จะเป็นในส่วนของ text completion จะแบ่งคำถามเป็น สอง ประเภทนะคะ ก็ได้แก่อยู่ในส่วนของวัดความรู้ด้านไวยากรณ์หรือ grammar ค่ะ เช่นนะคะ เรื่องของ part of speech subject and verb agreement verb form tense voice and if clause preposition conjunction รวมไปถึงในส่วนของการวัดความรู้ด้านคำศัพท์ค่ะ ไปศึกษาในส่วนของคำศัพท์ต่างๆ ที่คุณครูนะคะได้แจ้งไว้ในเบื้องต้นนะคะ ที่ได้แจ้งไว้แล้วนะคะ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่เราต้องรู้ค่ะ part ที่ เจ็ด ค่ะ ส่วนที่ เจ็ด นี้นะคะ เขาจะเรียกเป็นในส่วนของ reading comprehensive ค่ะ part นี้จะมีบทความมาให้อ่านนะคะ โดยจะแบ่งเป็น single passage หนึ่ง บทความ ยี่สิบเก้า ข้อ double passage สอง บทความ สิบ ข้อ triple passage สาม บทความ สิบห้า ข้อค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ หนังสือจาก Exchange by อี เอ็น Concept ค่ะ ค่ะสำหรับวิทยาลัยเทคนิคสกลนครนะคะดำเนินการสอบโดยแผนกวิชาภาษาต่างประเทศค่ะ โดยเราจะจัดการสอบนะคะเป็นสถานที่สอบณหอประชุมห้วยทรายสามวิทยาลัยเทคนิคสกลนครค่ะ โดยทาง ซี พี เอ นะคะ Center for Professional Assessment Thailand ก็จะบินมาที่นี่เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการจัดเตรียมการสอบตามมาตรการนะคะ ความสะอาดมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยจาก ซี พี เอ ค่ะ โดยการสอบนะคะก็ขอให้ นักเรียนนักศึกษาได้เตรียมตัวนะคะตามที่ได้เกริ่นนำไปนะคะว่าข้อสอบ TOEIC นั้นมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนักศึกษานะคะ ได้โชคดีในการสอบสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ TOEIC Test นะคะ เป็นการสอบวัดระดับทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ เป็นระดับมาตรฐานสากลนะคะ ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนกออนศรีปัญญาหรือครูแอปนะคะ ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ